ดีมากครับ แต่ขนส่งสาธารณะมันต้องตอบโจทย์ความเป็นอยู่ของคนครับ คือขนส่งสาธารณะเนี่ยมันต้องออกแบบให้คนอยู่ได้ใช้ครับ มันต้องเชื่อม บ้านกับที่ทำงาน มันต้องเชื่อมชุมชนกับโรงเรียนครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ตัวคนอยู่เนี่ยก็จะใช้มันอย่างประจำวัน จากนั้นพื้นที่ที่สามก็จะเกิดขึ้นครับ เช่นพื้นที่การพักผ่อน พื้นที่เศรษฐกิจก็จะตามมา เราก็จะมีมิวเซียม มีสวนสาธารณะตามมา ถ้าเราผูกพื้นที่ที่เราอยู่และใช้กันให้เกิดเป็นระบบก่อนครับผม
จริงๆดีอยู่แล้วค่ะ ดีแน่นอนอยู่แล้ว ถ้ามันมีขนส่งสาธารณะ แต่ว่า เมืองมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ จริงๆมันมีหลายแง่มุมมากเนาะ เราจะยกหนึ่งในแง่มุมนั้นก็คือ เราอยากให้ขนส่งสาธารณะมันไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่บริเวณเขตเมืองอะคือคนที่มาใช้ชีวิตอะแน่นอนว่าตอนนี้การกระจุกตัวของเศรษฐกิจอะมันกระจุกตัวอยู่ที่เขตเมืองแน่นอนอยู่แล้ว คนข้างนอกอะมันก็ต้องจำเป็นที่ต้องเข้ามาทำงาน เข้ามาเรียนหรือเข้ามาโรงพยาบาลในเมืองเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นการมีขนส่งมวลชนอ่ะมันไม่ควรกระจุกตัวอยู่แค่ภายในเขตเมืองเหมือนที่เหมือนเหมือนกับที่เมื่อก่อนมันเคยมีเท่านั้นอ่ะแต่มันควรกระจายไปบริเวณรอบนอกด้วย
การที่มีขนส่งสาธารณะมันดีมันสะดวก แต่ว่า ทำยังไงให้ ให้ คนในเชียงใหม่อะใช้ชีวิตกับมันได้ เพราะว่า ตอนนี้ทุกคน ใช้รถของตัวเองเนาะ
ครับ
แล้วแบบพฤติกรรมมันเปลี่ยนกันยากไง
อืม
แสดงว่า คนที่จะต้องมาตอบรับความคิดเห็นของประชาชนอ่ะ เขาเขาจะได้ยินมันบ้างไหมอ่ะแล้วเขา
อืม
เขาจะแบบ จะ มา พัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้อะซึ่งเราคิดว่าคำตอบของทุกคนอ่ะคืออยากให้มี
อืม
อืมเพราะว่ามันอาจจะช่วยลดค่าใช้จ่ายหรือว่าความสะดวกสบายในการเดินทางแต่ประเด็นสำคัญก็คือ
ครับ เขาพูดแล้วเขามีคนรับฟังไหม
ใช่จะมีคนมาทำ มาตอบสนองประชาชนไหมแค่นั้น
เชียงใหม่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเมือง อาจจะเรียกได้ว่าเมืองใหญ่ของภาคเหนือ ซึ่งเป็นเมืองที่มีการกระจุกตัวของคน และกระจุกตัวทางเศรษฐกิจ สังคมด้วย เราจะเห็นได้ว่ามีหลายโรงเรียนอยู่ในอำเภออยู่ในเชียงใหม่ เด็ก ต่างจังหวัดในภาคเหนือตอนบนเขา ย้ายเข้ามาเรียนในเชียงใหม่เยอะมาก แต่ สิ่งที่เชียงใหม่ไม่มีก็คือในเรื่องของการการเดินทาง เราแทบนึกไม่ออกเลยว่าระบบขนส่งของเชียงใหม่ มันเป็นยังไง คือใครเป็นผู้เล่นหลัก รถแดงหรอ ก็ไม่ใช่ รถเมล์หรอ ก็ไม่ใช่ เรามีป้ายรถเมล์แต่เราไม่มีรถเมล์
คือตอนนี้มันบดีแล้วเนาะ
ตอนนี้มันบ่ดีเลยขน
อืม
ขนส่งสาธารณะนี่ อ่า มันบ่ถูกใจชาวบ้านเนาะ เพราะว่าชาวบ้านก็ใช้รถส่วนตัวเป็นส่วนมาก
อื ม
เพราะว่า
อ๋อ
อ่า เส้นทางสัญจร มันบ่ตอบโจทย์
อ๋อ
บ่ตอบโจทย์ชาวบ้าน
ครับ
ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งหรือว่ายังมีสิ่งแวดล้อมที่ได้รับผลกระทบเนี่ยอันนี้เราก็ต้องมาคิดกันอีกทีหนึ่งว่า เราควรจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนเนาะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าขนส่งสาธารณะที่มันเหมาะสมกับทุกๆคนแล้วก็มันเป็นขนส่งสาธารณะที่มันยั่งยืนกับระบบของเมืองแล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับ
ถ้าดีผมมองว่ามันมีสามอย่างที่ต้องดีคือหนึ่งราคาสองเวลาสามเส้นทางสามอย่างนี้มันต้องชัดเจนครับ ซึ่งมันจะทำให้คนปรับพฤติกรรมจากการที่ใช้รถส่วนตัวเข้ามาใช้ขนส่งสาธารณะได้ครับ